ครับวัสสิกีเพชรพันธ์นารายณ์ครับ วันนี้จะพามาเที่ยว นอนนาคาเฟ่ครับ หรือว่านอนนารีสอร์ทครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำบ้านแต่ว่า ทำเป็นสวน นี่ก็เป็นหมากหมากเตี้ย หมากเตี้ย ส่วนข้างนอกนู้นจะเป็นต้นไม้ยืนต้น มีมะค่าโมงครับ ก็ ต้นไม้ใหญ่ต้นสัก นี่เป็นคลองแม่ไก่ นี่หมากเตี้ย โอ้ โดน ไปดูมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมรวมประมาณ เจ็ดสิบต้น ถ้า เจ็ดสิบต้นก็ กินไม่ไหวละ โดน ก็ข้างในนี้ก็ เราบุกปลาช่อนปลาหมอ เอาภาคงานมา ไม่แต่ว่า หอบฟางมา คุมดิน อะไรมะฮอกกานี ไม้ที่เขาไว้ทำกีตาร์กีตาร์โปร่งอ่ะ มะฮอกกานี มาสิบแปดสิบเก้าไร่ ที่ใช้ทำรั้ว ทั้งไม้ทั้งปูน น่าจะรวมประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยต้น ถ้าลากถึงน้ำแล้วก็สบายแล้วจานนี่ ถ้าลากถึงน้ำนี่สบาย
ไม่ต้องรดแล้ว
น้ำแล้วนะประยงเนี่ย
ครับ ถึงแล้วอาจารย์ เฉพาะน้ำข้างบนนาเนี่ยก็ มันก็ชุ่มฉ่ำแล้วมันมีน้ำทางนี้ สบายได้ตรงนี้ เป็นแล้ว
สบายแล้ว แล้วก็ เนี่ยมารถหลัก วัดเพียบเลย แต่แดง
แคแดง
ใช่เลย
โอ้นี่นะครับ ปลาขอน
ใช่เลยนะ
ครับ
เดี๋ยวมาเอา
ปลาขอนน้ำนะครับ
เอาไปปล่อยสระ สระนั่นเรา นะหลายตัวนะ
ครับ นี่ตรงนี้น่าจะตัวใหญ่นี่
ว่า เดี๋ยวดูอาจารย์จะ
ตรงนี้
มีไหมไหน
นี่นี่ตรงนี้
เอาช่วยเลยตรงนี้มีอะไรใส่ไหม ไม่มีใส่
อืม
ครับ
อืมปลา
ไม่งั้นเดี๋ยวนกมากินนะอุ้ยปลาช่อน
กลัว ไอ้นี่มันจะมีปลาหลบอยู่ในนี้นะครับ โอ้โห
ปลานาให้อาจารย์ ปลานี่เต็มหมดเลย ต้อง วันละเป็นร้อยอาจารย์
อือหือปลา ดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยว ปลานะครับ <coughs> โอ้ย
มันลงนี่แต่ขนาดอาจารย์
ไอ้อันนั้นมันลงไม่ได้จะลงไม่ทัน อาจารย์ปิดเบรกนี้ครับอาจารย์
ก็รับหลัง ตรงนู้นจะเป็นต้นสัก
ครับ